สวัสดีค่ะพี่น้อง แสงแดดอ่อนๆ ยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ช่วงเวลาบ่ายค้อยแล้วมัน โอ้ บ่แม่นบ่ายค้อยแต่ยามมื้อแลง 4 โมง 4 โมงเลย 4 โมงแลงแล้ว เอาอันน้องควายเล็มหญ้าค่ะพี่น้อง มาเลี้ยงควายคือเก่าหั่นแหละ เล็มหญ้าก่อนที่สิเอานอนน้ำนี่ค่ะ นอนน้ำอยู่บวกนี่ นอนน้ำแล้วบัดนี้ก็จั่งค่อยสิเอาเข้าคอก 5 โมงจั่งค่อยสิเอานอนน้ำดอก มื้อนี้สิเอาเข้าแต่เว็นจักหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้อากาศกำลังสิแบบว่าเริ่มสิเย็นแล้วเนาะ สิหนาวแล้ว เอาเข้าค่ำบ่ได้ มืดไวๆ 5 โมงครึ่งก็เริ่มมืดแล้ว 5 โมงก็สิเอานอนน้ำ นอนน้ำจัก 10 นาที แล้วบัดนี้ก็สิเอาเข้าคอกตั๊ว เข้าคอกแล้วก็สิจุดดังไฟไล่ยุง ไล่อิหยังก็เหลือกติ เหลือกหลายหลาย ปล่อยให้เขาเล็มหญ้าค่ะพี่น้อง เอาออกบางช่วงบ่าย 3 นี่ค่ะ ให้เล็มหญ้า 3 4 5 จัก 2 ชั่วโมง แดดยามกลางเว็นก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ่เอาเข้าก็บ่ได้ ควายเนาะ บ่คือจั่งงัว ถืกแดดแน่จักหน่อยก็เซา 10 โมง บางมื้อก็ 9 โมงครึ่ง บางมื้อบ่แดดอันนี้ปานใดก็ 10 โมงก็เอามานอนน้ำเข้าฮ่ม บ่าย 3 เอาออกเล็มหญ้า เว้นแต่มื้อใดครึ้มๆ ฝนตกก็สิเอาออกจักบ่าย 2 นี่ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ